วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเรือรบครับ เพราะว่าจะทำเป็น part ผมไม่รวมครับทำเป็น part เลย ถ้า1 ชั่วโมงก็ไม่ไหวนะครับต้องเรียกเป็น part เลย ทำเป็น part ไปเลยนะครับเป็น part เอาล่ะ คน เรือราตะเวนเบาไอ้เหี้ย เดี๋ยวเสียรถแป๊บเดี๋ยวไม่ เขาใส่เพลงเดี๋ยวกลัวมันลิขสิทธิ์เนาะ ทุกช่วงเขาต้องโดนลิขสิทธิ์แล้ว เรือแบบเร็วอ่ะ เรือแบบเร็วเนาะ เร็วโคตรเร็วเรือและตัวเองเยอรมัน โคตรเร็วเลย เจาะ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 น้ำแข็งไว้ เจาะเจาะเจาะ เขาอยู่กันแล้วเหรอเออ โอ้โหไม่สายมา สับมาไม่ยั้งเลย ไปไป ไปตอร์ปิโดไป ไม่โดนกัดร้อยว่ะ Feel the sun Feel the sun แล้วใส่ตอร์ปิโดเปลี่ยนเลยนะ ไม่ใส่เขาใช้ระบบอะไร เพื่อนเขาตายตัวแล้วเรือแล้วตัวเองมันโง่อะ โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่มึงมาอีกแล้วนะ ไอ้เหี้ยนี่มึงมาอีกแล้วนะ เดี๋ยว ไอ้สัตว์กูจะตายแล้ว แม่งไอ้สัตว์ กูต้องลดความเร็วด้วยนะ ลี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 กระสุนลีกระสุน เก็บไปใช้ละกัน ไปละ เกมโคตรดุเดือดเลย ดุเดือดมาก เดี๋ยวขอเก็บตัดวิดีโอก่อน ต้องคุ้มกันเรือประจันบานด้วยนะ แล้วเราคงลักไก่ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ลักไก่ลักไก่ลักไก่เฮ้ยเพื่อนอย่าชนดิ เฮ้ยฝั่งเราก็นี่เดี๋ยวครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงเกือบพากูล้มแล้วนะ ถ้าได้คนจะไปกับอองโกลนี่แหละ You very help the sun ขึ้นเลย นั้น ไป สงครามไม่เกิดขึ้นแล้ว สวยดีเพื่อนแม่งก็สวย เจอโกงเป็นไง ฮ่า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  ตายแกต้องตายตาย ว้าว ดุเดือดเลือดพล่านมากอะ แต่เวลาและเรา มีคนจะแว่ไปกับเรือประจันบานลำนั้น สมทบกับเรือประจันบานลำนั้น แล้วเรือประจันบาน พวกเราคือแก๊งเรือประจันบาน ไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวขอตัดภาพก่อนนะ จะตัดภาพก่อน โอเค ตอนนี้ผมก็มาอยู่ใกล้ๆเรือประจันบานนะครับ ส่งช่างขึ้นไปซ่อมนะครับ ตรงนี้เขาก็ได้เรือประมาณ 100,000 นะครับ เดี๋ยวตัดยาวเรื่องยาวเดี๋ยวไปตัดใจจะยิง โถ เย้ ขอตัวลาแค่นี้ครับ บ๊ายบาย